Oh my god เราจะหมดแล้ว เราจะหมดแล้วค่ะ มาประมาณห้านาที จะนอนแล้ว จะนอนแล้วค่ะ มาแต่ไปเร็วค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีงานทูช็อตค่ะ เย้ ใครจะมาบ้าง มีอะไรไปค่ะ ไปค่ะ พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไหม ก็ตื่นเช้าค่ะ อาจจะช้ากว่าเพื่อนคนอื่น แต่ก็เป็นคนที่แต่งหน้าช้าด้วย เตรียมตัวช้าด้วย ใช่ ก็เลยต้องตื่นเช้าค่ะ แต่เปลี่ยนชุดแล้วนะ คือบอกได้เลยแบบตอน ตอนขึ้น theater อะเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนชุดเร็วมากๆ ใช่ แต่ว่าถ้าเตรียมตัวก็ช้าค่ะ ใช่ ชุดไทยไม่น่าเร็ว ใช่ รู้เลย ปกติก็ เอ่อ ไปแบบช้าน่าจะก่อนประมาณแบบ สิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ลืม ลืมรอบเมียวเรียนประมาณสิบห้านาทีก็ ใช่ ถึงที่ยูนิออนก่อนสิบห้านาทีประมาณนั้น <laughs> แต่พรุ่งนี้ไม่ได้ละพรุ่งนี้ต้องไปเร็ว เร็วแบบเร็วจริงๆอะ <laughs> ไม่งั้นไม่ทัน ชุดไทยเครื่องเครื่องประดับเยอะมากจริงเยอะมากๆพรุ่งนี้ก็เยอะค่ะ ไปไทยรูปเยอะเยอะ นะได้ ใคร มาไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรเจอกัน โอกาสหน้า แต่ชุดไทยน่าจะ ไม่มีโอกาสแหละ มี prop ให้เล่นไหมคือ ไม่ถึงยังไงอะ วางไว้ได้หมายถึงว่าเมลเลียวางไว้ได้แต่ว่าคิดว่าน่าจะทุกคนห้ามจับนะคะ น่าจะ member คนอื่นด้วย เขาน่าจะ ทำแบบนั้นอย่างอย่างนั้นแหละแบบ ทุกคนไม่สามารถ จับ prop หรืออะไรใดๆไม่ได้มั้ง หรืออาจจะมีคน บอกว่า ให้เล่น prop หรอ ไม่รู้จำไม่ได้ น่าจะไม่ได้เขียนใน นั้นหรือเปล่าแต่ก็ ไม่รู้อะ แต่ ไม่จับก็ดีนะ ใช่ ไม่จับก็ดีค่ะ ถ้า member บอกว่าจับได้ก็จับได้ แต่ว่าถ้า member ไม่ได้พูดอะไร แต่จับก่อนไม่ดีนะคะทุกคน โอเคไหมคะ ต้องถาม member ก่อนนะ ถ้าอยากจับ สำหรับมิโอริห้ามจับค่ะ <laughs> ถ้ามี ครบ เอ้ยแต่พรุ่งนี้ไม่มีเลยค่ะ ใช่พรุ่งนี้ไม่มีเลย แต่วันอาทิตย์มีค่ะ ที่มิโอริบอกไว้ แต่สำหรับมิโอริก็คือห้ามจับค่ะ เพราะว่ามิโอริเองก็ไม่ได้จับ บ่อย เพราะว่าอยากให้เก็บอยากเก็บไว้แบบสวยๆ แบบดีๆอะ และ ไม่น่าเกิดขึ้นแต่ว่าถ้าสมมติว่า แบบ ไม่ได้ตั้งใจแต่แบบ แต่ ทุกคนแบบ เออไม่ใช่ทุกคนแบบมี มีสักคนหนึ่ง ตกไว้อะไรเงี้ย ก็จะ เสียใจ และมิโอริก็ไม่อยากว่าเขาด้วย <laughs> ก็เลย บอกเลยห้ามจับค่ะ สำหรับมิโอริก็ไม่น่าจับ <laughs> ใช่ ว่า อ่า โอเค ค่ะ มา สี่ทุ่มแล้ว จะนอนแล้วค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะทุกคน ทุกคนก็นอนแล้วแล้วนะ เย้ เจอกันค่ะ ฝันดีนะคะทุกคน อุ้ย ผู้สนับสนุนสำหรับวันนี้ลืม โอ้ย โอเค ผู้สนับสนุนสำหรับวันนี้นะคะ เอ่อ หกคนแล้วกันนะ เพราะว่า อันดับที่ห้าคะแนนเดียวกัน คุณคริสคริส คุณนัสพี คุณคริส คุณปกคุณวิทิจี คุณโอนินะคะ เย้ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณหัวใจ ด้วย ขอบคุณ ทุกคนที่มาดูไลฟ์วันนี้ด้วยนะคะ เย้ เจอกันค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย